เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและ ยูทูบ ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เจอกับคุณแม่เขาเนาะไอ้สอทั่วเพิ่นไปเฮ็ดงานเลยบูพี่น้อง มากับอีสานนรพัฒน์ มาเอาซีนค่ายเสียงไปจุให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณคุณกฤษณาสองเมืองนะครับเด้อ เอฟ ซี ใจดีของเฮา ทางคำเคลื่อนแก้วจัดให้อ่าสามร้อยว่าซั่นคุณแม่ เอาเทิงจุเทิงลาบว่าซั่น อยากให้บ้ามีกินให้เบิ่งแน่ว่าซั่น เอาอันนี้แม่นอีหยังนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยต้มเป็นตาเสียบคัก ป๊าด
สามร้อยป่ะครับ
สามครับ เป็นจังไดพี่น้องซีนงามๆ ซีนงามงามงามก็น่างามอีกพี่น้องผมพุ่นนะ ขาใหญ่ๆเป็นตะจูบ่พี่น้องซีนเต้นดุบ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 อยู่พี่น้องผม เนื้อเต้นตูบตูบอยู่พี่น้องเลย พุ่นนะเบิ่งเอา เดี๋ยวขอมองงามๆเพิ่นไปจุไปลาบพี่น้องผมไปกินอยุดอนปูตากันเลยที่เดียวเชี่ยวล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เอาเชี่ยวมาเนาะอีสานเนาะละพัดเนาะ
ครับครับเริ่ม
ลืมเดี๋ยวไปจุอยุดอนปูตา
เดี๋ยว
ตามที่ว่ากับคุณกฤษณาขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเด้อคุณกฤษณาสองเมืองจัดให้กิโลหนึ่ง เต็มเต็ม คุณแม่เพิ่นบ่ต้องห่วงครับเขียงซีนร้านนี้คันบ่แซ่บคุณแม่บอกไปหาหมอหานว่าซั่น เขียงนี่คันบ่แซ่บ ต้องแซ่บ มั่นใจได้พี่น้องเพียดีบีดีพี่น้องผมนี่ เพียดีบีดี จัดไป ดังแล้วเขาแล้วเคลียร์แล้วมันว่าครับอีสานนอนละบาดโอ้ยจัดไปพี่บองผมได้กินแล้วสมใจอยากพี่น้องเลย
ก็ถือว่าแถมดีไอแล้วก็ได้
ครับขอบคุณหลายๆครับแถมมีแถมอีกพี่น้องผมโอ้ยดีจัดไปพี่น้องผมขอบคุณหลายๆคุณแม่ครับถ้าเข้ามาพออายเพิ่น เพิ่นกระเบิ่งอยู่ สิ้นแบบนี้บ่เสียบบ่ได้พี่น้องผมบ่ให้ ครับ ครับอีสานนรพัฒน์เฮา ครับผมเดี๋ยวพาไปแนะนำตัวขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับผมขอบคุณครับไปเที่ยวหน้ามาไหม
แต่ผู้รอๆเนาะ
ครับผมเที่ยวหน้ามาไหม
พอละมักคนรอหลาย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมไปเฮา ไป ไปพี่น้องผม ลุย เดี๋ยวไปเฮ็ดแก้วก่อนนะเฮาเนาะอีสานเนาะละบัด
แม่นครับเฮ็ดเจียวก่อนครับจังสิแซ่บครับ
ครับผมไปไปเมื่อพี่น้องบาทนี่
ครับผม
เอาครับพี่น้องผมมาหอดหมองหอดบ้อนแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยตายอีสานนรพัฒน์มาเอาคืนเด้อนี่ มันเจียดหัวหรอวะ เอา เอาออก ตั้งไว้พี่แล้วครับเอาออกเลย แล้วก็นี่พี่น้อง นี่ขี่สองก้อน ขี่สองก้อนเอาไว้นี่ก้อน เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวบ้ามีไปเอาของ
ครับผม
สาดก็เอาผืนนั่นเอาไปเอาของก้อนพี่น้องผมเพราะว่าเขาขาดนี่ยังเย็นนี่ ขาดเฉียงขาดมีด ขาดแก้วขาดผักพี่น้องเดี๋ยวบ้ามีไปเอามาให้ครบคัดสันบ่เสียบเด้อ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวป่ะครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเดี๋ยวเอามาครับเดี๋ยวเอามา อันนี้ก็จักเรียนมานำเฮ็ดหยังนี่ก็ได้ อ่ะครับผมพี่น้องครับมาหอดมาจอดมาบอดมาถึงมีคนมาไหว้พร้อมนั่นน้ำเย็นแนวนี่แสดงว่าเขามีน้ำกินแล้วอีสานนรพัฒน์
อ่าครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปเอา
กับอีสานนรพัฒน์ได้ซีนมา
ครับผม
อ่าก่อนอื่นเลยขอขอบคุณคุณอ่ากิษณาสองเมืองนะครับเด้อกิษณาสองเมือง
ขอบคุณครับ
ครับผู้อื่นบ่ว่างพี่น้องคันสิเฮ็ดพ่อก็คือสิตามมาก็เป็นละ นี่ซีนเฮา ซีนเฮาพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องว่า งามสวยงามเป็นอย่างยิ่งเฮาสิมาซอยพี่เลยอีสานนรพัฒน์
ครับผม
เฮือสิอยู่เทิงรถก่อนบ่เอาเทิงรถก่อนก็ได้แล้วแต่
อ๋ออ๋อจะสะดวกกว่าผมมา
อืม บ่
ครับผม
เอา
จะซอยให้แบบ เป็นตอนเป็นตอนกัน
ใส่บีแล้วแม่นบ่เหลือแต่เพีย
บีบีเนี่ยฮะใส่ไปแล้วฮะนี่บี
อ๋อ
แล้วต้องอันนี้ต้องใส่เป็นอีกน้ำ
ว่า
ยันบ่ขมครับยันบ่ขม
ย่านบ่ขมอ๋อย่านบ่ขมอันนี้ต้มอยู่พี่ ฉี่ห้อมแตกพี่น้องผม เออฉี่ห้อมแตก ฉี่บ่แตกใส่การบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะต้มฉี่ ซอยจุอยู่ ซอยจุอยู่ดอนปู่ตาพี่น้องผม บรรยากาศต้อง ว่างเว้งจักหน่อย อ่าแล้วก็มากับอีสานนรพัฒน์พี่น้องเอ้ย จังไดกะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อน้องนุ่งอยากมาเฮ็ดนำ ไปมันก็กินตามยากพี่น้องสิให้มันกินง่ายๆมันก็บ่ง่ายได้เห็นว่าลองเทียเฮาเบิ่งว่าง่าย มันก็บ่ง่ายแต่ว่า บ้ามีเข้ารบทุกภาคเข้ารบทุกการตัดสินใจ เฮาก็เลยใส่พริกลาบบุญชูคือเก่าพี่น้อง เป็นตัวซอย อ่าพริกลาบบุญชู แล้วก็ ขาดบ่ได้เลยครับน้องพรเนาะอีสานเนาะละพัดเนาะ
แม่นครับ
อย่าอย่าใหญ่ปานใดเลยเด้อบ่บ้ามีเอานำบ่ได้เด้ใหญ่หลาย นี่ครับเดี๋ยวจะใส่ฉี่พี่น้องบาดนี้ใส่ฉี่เข้ามาคนๆโอ้แนวคนบ่มีคำเอาบักแตงคนเอาเนาะ
ครับผม
อืม เป็นจังไดพี่น้องอะเป็นภาพที่น่ากินขอบคุณคุณกฤษณาอีกเทีนึงนะครับเด้อคุณกฤษณาสองเมืองได้เห็นคลิปแล้วนะครับเด้อเอามาสามร้อยบาท ไปจัดหอดเขียงเลยพี่น้อง เฮาไปจัดมาหอดเขียงเลย คันอยากลาบก็ซอยตั้งหากเอาเด้ออีสานนรพัฒน์ก็เอาพริกตัวนี้ล่ะคนเอา
ครับผม
เออพริกตัวนี้คนเอาซอยผักใส่มันก็เป็นลาบคือเก่าล่ะเขาเอิ้นลาบปลา สมมุติเฮาคนแก้วหลายๆแม่นบ่ครับพอคนแก้วหลายๆแล้วก็
อืม
ไอ้ มันสิมีความนี่ของแก้วอยู่แล้วนะเฮาก็มาคนใส่ซีนที่ซอยนั่นล่ะลาบปลาผ่านถือผ้าเฮ็ด
โอ้
อู้บ่แม่นขี้สิมันเอียงล่ะพี่น้องแตกเลย จังฝดง่าย ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อต้องให้สุกเด้อขี้ควายนี่ขี้งัวนี่ ต้องให้สุกพี่น้อง บ่สุกบ่ได้ ส่วนพริกลาบบุญชูนี่ มันสิเข้มพ่อบ่เนาะอีสานเนาะล่ะตะบามีใส่หลายอยู่เด้ คือคิดว่าใส่เพียเข้าไปก็น่าสิโอเคแล้วล่ะ
น่าจะได้อยู่นะครับผมว่า
แจ่ว นี่ จุเต็มที่เลยเด้อนั่นเด้อ ให้กินเป็นบ่ล่ะครับผม
ครับเลยครับกินได้อยู่ครับ
กินได้อยู่พี่น้องอืม กินได้อยู่ว่าซั่น ซีมทางแต่แจ่วสู้รสนี่ใส่หลายกว่าหมู่ เป็นพริกลาบแต่ว่าเฮาเสียดแจ่วผสมแจ่ว ก็หอมดี
ได้หน่อยเสียบหน่อยเสียบหลายเสียบหลายครับ
อืม โอ้ยถือสู้รสเต็มๆเลย ครับเพราะก็พอดีบ่งามนะครับ เพราะมันเต็มเบิ้งเต็มจานไว้แล้วครับ เบื่อก็มันเหลือเขาก็จังไอ้นี่ ให้อีก เป็นแต่อยากถ้ากินพี่น้องผมสามสิบกีบ โอ้ผักขี้ริ้วตัวนี้เขาเอิ้น อันนี้ผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วพันตับพันแตบก็ว่าไป
ครับผม
ตับก็ได้อยู่ในอีสาน ตับก็ได้อยู่
ครับผม
ครับ เอาแต่เห็ดครับเห็ดกินให้สบายสบายเลยพี่น้องผม เห็ดกินให้สบายสบายคือจังบ้านเจ้าของนี่พี่น้องเลย เอา ถ้าเพียบ่มีเพียบ่ได้พี่น้องต้องมีเพีย ต้องมีเพียเนาะครับเนาะอืมเฮ็ดกินโกโก้พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าเปิดท้ายซอยจุพี่น้องผม เปิดท้ายซอยจุ
ยอดบรรยากาศ บรรยากาศนี่ก็สุดยอดครับผม
บรรยากาศก็สุดยอดแดดห้อมออกแดดคันคือตกก็บ่ตกนี่เดี๋ยวนี้
อากาศบริสุทธิ์
เช้าท้ายทอดสดมากครับโอ้ยเป็นตะตกก็บ่ตกอีสานนรพัฒน์
ว่านเขาแล้วหรอครับ
แล้วล่ะครับว่านสามเทียครับผม บ่ได้ผลจักเทียเลย อ้าวพี่น้องผม โอ้ยต้มขี้นี่มันคือต้มยากเลยพี่น้อง คนเอเล่พี่น้องผมบ้ามีสิใส่ถุงไว้ใส่ห้าหนาอยู่เพราะว่า เพียนี่มันมันจำเป็นมันสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ เพียนี่มันจำเป็นมันสำคัญทาอีกจักคู่พี่น้องบ้ามีทาได้พี่น้องก็ต้องทาได้เนาะครับเนาะ กับบรรยากาศดีๆงามๆเอาโกมิดมาถ้าใส่พี่น้องมาพอดี หาตัดผมแล้วอ่ะนัดพบกันมาพอดีเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาได้แนวจุพี่น้องผมเดี๋ยวเจ้านี่เฮาจังว่ากัน อืม เจ้าเฮาจังว่ากันพริกลาบบุญชูเฮาใส่ได้พี่น้องเลย สีนเฮางามๆขอบคุณคุณกฤษณาสองเมืองหลายๆอีสานนรพัฒน์แล้วก็โกมิดเนาะครับเนาะอ่า เดี๋ยว แค่เป็นผ่านทื่อเอาแล้ว บ่าวมีบ่ท่านมั่นใจพี่น้องให้มันฟดคักๆสักก่อนพี่น้องผมให้ฟดคักๆสักก่อนเนาะครับเนาะ คนเข้าไปพี่น้อง คนแก้ว เดี๋ยวใส่เพียเข้าไปกับหูเลียงพี่น้องผม เดี๋ยวใส่เพียเข้าไปกับหูเลียง ใส่ซีมมึงดูมันเป็นยังไงมีเข้มแน่วะขันมันมีเข้มแน่นี่ใส่เพียเข้าไปมันก็สิพอดี ได้ยื่นวะ
หอมบักพริกครับ
หอม หอมบักพริก
เอามาใส่ครับนี่
เนื้อครับลาบเนื้อเอาเอาไปที่ละซ่องนี่ขันอยากได้ก็เอาไปเอาไปได้
แซ่บครับ
เอา ใส่ละโกมิดบ่ซิมบ่
เออเดี๋ยวใส่เปียกก่อน
อ๋อ ใส่เพียก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มีพริก
เลี้ยงผมเลยครับ
มีพริกอีกมาพร้อมเลยของแท้ก็มีว่าแม่นบ่นี่
ครับใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้ว
บ่บีว่า อันนี้ของแท้ว่าแม่นบ่
ครับครับ
อันนี้ของแท้
ครับนี่บ่ครับ
ครับครับว่างหันเลยครับ
เอาพี่น้องผมบ่สนแล้วบาด บ่สนแล้วพี่น้อง
ของแท้ อันนี้แห้งได้ของแท้ครับมันคือจัง
ใส่แล้วครับใส่แล้วใส่แล้ว
บ่จังว่าคือได้ของแท้ครับผม
ไปเอากับเชียงเลยครับผม มีดค้นพี่น้องรุ่นนี้แล้วว่าต้องห่วงพี่น้องผม เดี๋ยวใส่เบิ่งกันนะ อีสานนรพัฒน์ซอยตอนบักโคโลเลยพี่น้อง อืม
ซาชิมิญี่ปุ่น
ซาซิมิญี่ปุ่นว่าซั่นจัดไปพี่น้อง
รู้จักไหมครับ
เดาลิ้น ดีอยู่ กินกับบักพริก
โดนลิ้นแปลว่าอะไรเนี่ย
ไรโคเยอะอืม เอาก็ครับไป
เออเอาจัดจัดเลย
อืม
เอาเหมือนกันนะผมก็ได้ผมก็สิลองเหมือนกันโก้ก็ได้
สุดยอดพี่น้องผม
มา อันนี้ตับเด้อพี่น้องเด้อตับเด้อครับเด้อตับนี่
อืม ครับเอาเลยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดโอ้พริกลาบนี่ <coughs> เฮ็ดเป็นแก้วก็ได้ตัวนี้เอานี่ของเขาเฮา ดึกลงไป
ก็สำเร็จบ่พอ
ครับใหญ่ๆเป็นสำเร็จครับ ใส่ว่าหันเห็น ซอยตอนไอ้นี่อยู่แม่นบ่
น้อยๆครับนั่นนะครับ
บ่น้อยแล้วตอนนี้มันติดใจของใหญ่แล้ว
อันนี้เลยตอนไง
ติดใจของใหญ่แล้วพี่น้องต้วยลงไปต้วยลงไปพี่น้องผม
อืม
บ่ต้องลาบครับบ่ต้องลาบ จุไปเลย
พริก พริกอันนี้สุดยอดครับ
เฮ้ยอ่ะ
กลิ่นชาเลยครับนี่
อืม
ใส่ผักเทียมลงไป
อืม
บำรุง ต้มกินครับบ่ เพราะว่าเป็นยานั่นด้วย ยาต้านบ่ว่าแก้ หัวหอมเนี่ยเป็น คือเป็นหวัดเนี่ยกินหัวหอมหลายๆไว้ผักกระเทียมนี่นี่เดี๋ยวประเทศจีนบอกว่าว่า
บ้ามี่นี่กินดูป่ะครับนี่ลาบ
ไม่ค่อยได้กินครับ
บ่ค่อยกินแต่มื้อนั้นเพิ่นอยากว่าซั่นเพิ่นจ่มข้างตัวมื้อ
ไม่ค่อยได้กินเด้อ
จ่มว่าอยากลาบงัวว่าเด้ว่าซั่น หาลูกพ่อชาติหมู่บ้านหมู่บ้านนี่เมื่อก่อนจะมันได้หรือบ่ได้บุญ เราบ่ค่อยได้กินนี่
อืมจับไปเอา
ยอดครับ
เอาเข้าไปกู
เด้อผู้สร้างครับผมผู้สร้างมาเพิ่งผ้าอาศัยเพิ่นละละ
อืม เขาพูดเจ้าตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป้าเจ้าเขามาครับ
ครับมามากินให้เพิ่นละละ
อืม อืม ครับผมผักแกงมีซอยใส่เอา อืมผัก
มันผู้ขายรองเท้าไว้ผู้นี้กันนี่ แม่นบ่
แมนครับ
ผู้อยู่หันแม่นบ่ จะมาเป็นสีแม่นแม่นนี่คุณคุณ
ไข่เบิ้งอีสานนรพัฒน์
อีสานนั่นล่ะพัด
อืม จับไป แซ่บแซ่บเดี๋ยวเรามี เอาเลยครับนี่ปลาขี้เลี้ยวให้พี่ร่องเห็นจัดจัด เอาลงไปคำใหญ่ๆ อืม อืม
อืม
สุดยอดบ่ครับ
สุดยอดสุดยอดครับ
มันสดครับมันสดพร้อม
รสความ
เนื้อมันสดพร้อม
เทั้งสดเทั้งมากินอยู่บรรยากาศยังสี่เนาะครับพี่น้องผมครับผม ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึง
กินอยู่สิ มันต้องได้
ครับ
คือฟิลได้ สำคัญคันตัวนี้ บ่ได้บ่แซ่บเด้อพี่น้อง ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยในบรรดาเฮ็ดไอ้นี่ กินแน่ตับนะ ตับจักบาทก่อนพี่น้อง ตับจักบาทก่อน เอาเขาเสียดาย
ของหวานเนาะตับหวานทำมาผลว่าตับหวานเด้อ
ตับพี่น้องผมตับ
ตับงัวนี่หวาน แล้วก็บ่กุยบ่ข้าว ตับตับหมูอย่าข้าวอยู่
คลิปก็จังได้บุสะดุดสะดิดไปทั่วโอ้ยมันได้ที่มีเงินสอมโทรศัพท์ว่ะ อยากล่องลาบอยู่บ่
มาบ่ลาบกับเอาแบบจังซี่ล่ะสุดยอด
สุดยอดแล้วครับเนี่ย
บ่
เลยกินแบบนี้ตะกี้
สุดยอดแล้ว
ตะกี้มักลาบอยู่แต่ว่าคู่มือนี่เอาแบบนี้จัง แซ่บดีพร้อม
เนื้อสดดีความครับผม
ครับผม
พี่อันนี้มันได้อีดีพี่น้อง พี่อันนี้โคตรได้เลย
ของแท้ อันนี้น้ำธรรมดาบ่
แม่นครับ
น้ำธรรมดาครับ
โอ้ เป็กเป็กเดียวมันมีเงินสามบาทติดตัวมันสั่งเบียร์ใช่บุนี่
อ่ะน้อง
สดก็นี่บ่มีอีกแล้วครับผม
อืม
แซ่บครับหวาน หอมครับ
เจ้าเป็นลูกสร้างบ่เหรอ
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่ มันคล้ายๆแม่
นะครับตาแดง ตาแดงครับหน้า
เปิดมา
ไหวปูตา
มีดอกไม้มีดอกไหลมามาบายพูด
ครับผักพี่น้อง ขอบคุณคุณกิษณาเลยครับเด้อ คุณกิษณาสองเมืองเฮา อุดหนุนเป็นซีนมา กิโลหนึ่ง กินให้เบิ่งแล้วสมใจแล้ว อืมจัดไป
น่าอ้าย มากินไว้สักกันมากิน แต่ผมท่านไพ่หอยเราจอดอยู่นี่ นี่ใจโยมเพราะมันเพิ่นไปทงว่างั้น มันไปตัดหญ้าซอยคนรุ่น
เพิ่นไทยแล้วเพิ่นแล้ว
บ่
อืม
นั่นแต่นั่งผ้ากับบอกกูยังวิ่งไปปั้น
อืม อืม
แซ่บครับวะ
อืม
แซ่บครับแซ่บ
มันต้องแซ่บพี่น้องผมมันต้องแซ่บนี่ล่ะหาตอนกินมาเพื่อกินหน่อย กินได้ไรนะ ผมเพิ่นไอ้นี่ น้ำอยู่ในรถ หลังข้างกระบะ อืม
อ้าย ต้องสี่ครับสุดยอด
คักขนาด แม่น
อืม
คักขนาด มันต้องมีแนวแจ้พร้อมตัวพี่น้อง ต้องมีแนวแจ้ข้าวพร้อม ต้องพริกบุญชูนี่เผ็ดอีหลีเด้อ
ตกกันครับ สังสี่ครับสังสี่ นี่แหละบ้านเฮาจังสี่แหละครับผม
ครับ
สบายสบาย
อืมเอา
อากาศบริสุทธิ์
เที่ยวไหนต่อไปกว่าเฮ็ดจ้อมาเลี้ยงมือจักปี
อ๋อ
เอาบอกพี่น้อง
อ่าผมขอฝากช่องอีสานนรพัฒน์นี่นะครับประมาณ
ครับ
เฮ็ดมาคลิปกับบ่ค่อยกับบ่ค่อย มีสาระหรอกครับมันคลิปแบบ <laughs> ยังบ่ทันเป็นอยู่ครับยังบ่ยังบ่ทันเป็นมือโปรอยู่ครับ อ่าเพิ่งเฮ็ดคลิปมาประมาณ เกือบเดือนครับประมาณเกือบเดือนครับแต่คลิปผมก็ยังบ่ทันหลายอยู่ครับเพราะว่าไม่ทันมีเวลา ท่านมีเวลาลงนํครับ ตอนนี้ก็
เฮ้ยยังบ่เอายังไงก่อนบ่อยู่
ฝากไปกดติดตามผมด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจผมเลยครับจาก ฝากช่อง อีสานบ้านข่อยเองนะครับเนาะ
ครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสงสารผมด้วยนะครับ
ครับผม
ผมก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ บ่ค่อย อันนี้มาไดนะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับ
ครับผม
ผมอยากมีเรื่องสิถามบ้ามี่อยู่ครับ
ครับ
บ้ามี่นี่ขอขอโทษนะครับ
ครับ
บ้ามี่อายุเท่าไหร่ครับ
อ่ะตามได้ ป้ามีอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
ป๊าด
หน้าตาลูกว่าเนาะ
จังบ่เต่าเลยวะ
ลูกว่า
เฒ่าอยู่เด้ครับเฒ่าอยู่เด้อีสานนรพัฒน์เฒ่าด้วย
แต่ธรรมดาโยธรรมดา
เฒ่าอยู่ครับ
ป๊าดเขาเรียกว่าบ่ถึงเลยเนี่ย
ต้องถึงไหมครับ
เกิดพศที่แปด
เฮาเฒ่ามา
เกิดพศที่แปด
แม่นครับผม
พศเกิด
สี่ห้าสิบแล้วนี่
ครับสี่สิบ
สี่สิบเจ็ดบ่ครับ
สี่สิบ เดี๋ยวนี้
สี่เจ็ด
เดี๋ยวนี้หกสิบสี่โอ้ยหกสิบห้าเนาะมันก็สิสูสีอยู่สี่สิบกว่าอยู่
อืม
โอ้เราคือด่าเล็กหน่อยเถอะวะ
อืม
คนบ่โชคชวนมันได้คนทำงานร้านอาหาร
มีคนย่องพี่น้องมีคนย่องแห้งกินข้าวแซ่บ
บ่บ่บ่ย่องครับบ่ย่องครับ
อืม
เว้าความจริงครับ
ว่าอีดีดีครับดิ
อืมหืม
เว้าเว้าความจริงครับ บ่บ่ได้ย่องบ่ย่องไผพร้อม
เฮ็ดจังไดวะเฮ็ดจังไดวะจังสิ สี่สิบเจ็ดจังสิหน้าตาสิวะ
บักลาบักลาเท่าใดบัด
ผมสามสิบสอง
สามสิบสอง
ไปยางน้ำกัน ปานบู้กันเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยสูสีกันแล้วเนาะเบิ่งบ่ออกเนาะ
โอ้ย
อืม
ถือว่า ถือว่าเฮาน้อยแต่ว่าอายุเฮาน้อยแต่ว่าเฮาเฒ่ามันบ่ความคิด
เรา
ช่วยมองติดมองมันนี่ให้ยังไงเนี่ย
มัน
เราบ่
นี่ก็
มัน
ครับครับ
พศที่แปดพศเราเกิด
แดดแดดเฮ็ดเฮ็ดผมครับแดดทำลายผม
อ๋อฮะนี่นี่
บ้ามีแล้วบ่บ้ามีแล้วบ่ตากแดด
บ่ต้องใหญ่ปานใดเด้อ
หัวก็บ่งอก
เพิ่นว่ามันนี่คือผักเว้ยแม่นบ่โก
ไว้ก็จักผักบ่ผักแต่ว่าแซ่บนี่ไข่นี่แซ่บอยู่เดียว
เพิ่นว่ามันนี่คือผักเด้
ห้ามไปต้ม พวก
นะครับลองเบิ่ง
ติดมันบ่หรือไข่นี่
ใส่ลองเบิ่งพี่น้อง
หรือไข่กินเป็นก้อนก็แซ่บเหมือนกันยำ
ตอนมัน เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันสิเป็นผักในตัวมันสิมันว่าซั่น
ยำดี ครับครับ บ้านเฮาเฮากินผักเยอะๆบ้านคันกินเนื้อมันจังบ่ มันจังสิย่อยสลายไว
อืม
พยายามใส่ผักขี้ตูดผักหอมหยังให้กินเลยสารพัด มันจังบ่อั่น หยังล่ะมันจังย่อยไว
อันนี้บ้ามีด่างแล้วมั้งครับเนี่ย
ความหมาย
ล่างเบิดแล้วครับ
ยังผักบัวหัวหอมบ่
อืม ครับเลย
เอาโลดโอ้แต่แซ่บเนาะ
อืม อืมมันกินจะแซ่บเลย
โอ้ยก็แซ่บเนาะคน กินได้ แต่โควิดแล้วมันเฒ่าแขวมันเดิ่มครับกินครับกินหลายๆกินผัก
มันจะย่อยเนื้อบ่ครับ
ครับมันมันเป็นนั่นกินผักหลายๆลงโลดเห็นบ่ไก่ มันกินหยังมันตอดหญ้ากินบัด
อืม
มันมีความหมายของมันคือกันล่ะพวกนี้ก็ได้
เยี่ยม จัดไป จัดไปอืม
แม้แต่แม้แต่สัตว์ดิ เฮาเฮาก็บ่ว่าเก่งกว่าสัตว์เฮาบ่บึกกว่าเขาอยู่
อืม
ครับเอาธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะคือมีความสุขครับผม
พี่น้อง
มองนี่สถานที่มองศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะมองนี่มองมันมาเฮ็ดก็ได้
โอ้ย โอ้ยปิดคุณตาเออแว่นเอาเทียบคุณตา
อะไรมันว่า
โอ้กระเทียม
คือผักเทียมผักเทียมนี่คือกันผักเทียมกิน
เทียมนี่แห้งครับ
กินแทนมะพริกได้เนาะ
เมื่อพักอันแซ่บจะได้อัน
โอ้ผักดอก
อีสานมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้อง
ผักดอกบ่นอกใหญ่เนี่ยบ่
อืมลอง เขาถือเยอะ อืมแต่ว่ามันสิ บ่ถือน้ำปานใดพี่น้อง
พ่อใหญ่อ้วนอยู่บางหันบ่คือว่าว่าไป
อืม บ่ถือน้ำปานใดแต่ว่าเขาก็ต้องไอ้นี่เอา เอาพ่อฮอดน้องไผ่พี่น้องผมบาทเนี่ยมายามเบ็ดพี่น้อง มายามเบ็ดที่มันใส่น้ำสานี่ไว้ อืม ครับ
ตัวอ้วนแล้ว
ถูกบังกันน่ะแกล้งแก้วบังเลยน่ะ
เอาบังก็ดอกโอ้ยแต่แสบเด้อ
ครับ
แก้วกับแก้วแสบ
ครับผม
สุดยอดพี่น้องครับผม
สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง เอา
มันจังสิเข้ากันครับผม
จังเข้ากัน
ครับผม
เอาทีละฟ้าบ่ครับ จังเข้ากันมาสั่น
สุดยอดสุดยอด
จังเข้ากันมาสั่นพี่น้อง อ่ะพี่น้องผม
ไปโรงเรียนกัน
ก็ใส่จะค้ำกันนะ มือเราก็ต้องใส่ซ้อนใส่ซ้อนมันบ่ดีปานใด
กินครับซอยกันกิน เดี๋ยวไผ่ก็มา
ไปส่งร้านอยู่โรงเรียน
เอาคำง่ายๆให้เบิ่งอีกคำอำลาพระจ่าพี่น้องไป
ครับผม
จานนอครับ อืม
เดี๋ยวเนี่ย
ใส่
อืมไป
ใส่กระเทียมพร้อมบาน
อืม
อือสุดยอด
อืม อืม โอ้โห เอา ครับผม
อื้อหือ
<coughs> เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบากเหียอีสานนรพัฒน์เนาะพี่น้องเนาะเอาพอกันคลิปหน้ากับโกมิด น้องไผ่ แล้วก็ขอบคุณคุณกิษณาสองเมืองหลายๆเด้อครับเด้อที่อุดหนุนกันเข้ามาขนาดนี้ เฮาเฮ็ดให้เบิ่งกินให้เบิ่งเกินเบิดคูเม็ดละพี่น้องผม เอาใส่พริกอันนี้มันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องผมอย่าไปไอ้ไอ้นี่พี่น้องผม แล้วก็น้องพร เข้าแซ่บๆแนวจวดก็มีขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง อืมโอ้ อิ่มคักแล้วแม่นบ่ อิ่มคักแล้วแม่นบ่พี่น้องผม
เผ็ดกระเทียมน้องหัว